สวัสดีครับ ผมเดียอโศกสังกระจ่างนะครับจาก Dcar Magazine และนี่คือ Dcar on YouTube ครับ วันนี้เรามายืนกันอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ เพื่อมาร่วมกิจกรรม ทดสอบรถยนต์ รุ่นใหม่ของนิสสันนะครับ Nissan Kicks e-Power นะครับ ซึ่ง นิสสันนะครับ เปิดตัวขึ้นมาเพื่อมา ตอบสนองความต้องการของคนที่อยากใช้รถไฟฟ้า เน้นนะครับ คนที่อยากใช้รถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังกลัวเรื่องแบตเตอรี่หมดระหว่างทางขณะเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนิสสัน Kicks e-Power คันนี้จะต้องมีจุดเด่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เอามาชดเชยตรงนั้นได้นะครับ รถยนต์ Nissan Kicks e-Power นั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แบบ non plug ก็คือไม่มีปลั๊กสำหรับเสียบ ชาร์จกระแสไฟเข้าแบตเตอรี่ ก่อนใช้งานนะครับ เขาจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เองนะครับ ผลิตยังไงผลิตจากแบตเตอรี่ จากรถยนต์นะครับที่ ขออภัยจากเครื่องยนต์ที่อยู่ในฝากระโปรงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับหลังจากที่เราทดสอบกันเสร็จนะครับเรามาพูดถึงนิสสันรถยนต์ไฟฟ้ากันก่อนนะครับรถยนต์ไฟฟ้าโดยทั่วๆไปนะครับ สำหรับเจ้า Nissan Kicks คันนี้นะครับมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ มอเตอร์ขับเคลื่อนนั้นมีกำลังสูงสุดคือ 95 กิโลวัตต์นะครับเทียบได้ก็ประมาณ 129 แรงม้านะครับมีแรงบิด 260 นิวตันเมตรมาที่รอบ 500 รอบขึ้นไปนะครับและจะเป็น flat torque สูงสุดนะครับใช้เวลาจาก 500 รอบขึ้นไปจนถึง flat torque สูงสุดนั้นประมาณแค่ไม่กี่วินาทีเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการขับขี่นะครับรถที่มีอัตราแรงบิดสูงสุดอย่างต่อเนื่องยาวเป็นลักษณะของการต่อเนื่อง flat torque ไปจนถึงรอบสูงสุดของเขานั้นนะครับจะเป็นรถที่มีการขับขี่ได้สนุกสนานนะครับ แบบนี้นะครับ feeling จะเป็นยังไงการขับขี่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันในสนามนะครับว่าขับแล้วสนุกแค่ไหนนะครับอย่างที่นิสสันบอกนะครับก็คือจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของระบบ การขับเคลื่อนระบบเราเรียกว่า power train นะครับต้นกำลังใหม่นะครับที่เอาเครื่องยนต์มาผลิตไฟฟ้าเอาไฟฟ้าไปขับมอเตอร์เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด handling ของรถนะครับถูกปรับจูนช่วงล่างมาใหม่นะครับขับได้สนุกขึ้นนุ่มนวลขึ้นเกาะถนนมากขึ้นจริงไหมเดี๋ยวไปดูในสนามนะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับเท่าที่เวลาของการทดสอบที่สนามทดสอบทางผู้ผลิตจัดขึ้นนะครับจะอำนวยเราจะพาคุณลูกค้าไปดูว่ารถคันนี้นะครับซึ่งเราจะใช้คันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ มีประสิทธิภาพมี handling มี performance มากน้อยแค่ไหนขับสนุกแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูในสนามกันครับ ครับแล้วเราก็อยู่ใน รถ Nissan Kicks e-Power นะครับซึ่งจริงๆแล้วรถ Kicks เนี่ยก็เปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยณวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับก็คือ Nissan Kicks ที่ปรับปรุงใหม่แล้วเปลี่ยนขุมพลังใหม่เป็น e-Power นะครับผมขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ e-Power ของ Nissan นะครับก็คือรูปแบบของรถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับด้วยพลังงานไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนเพียงแต่ว่า รถไฟฟ้า e-Power ของ Nissan ใน Nissan Kicks คันนี้นะครับจะเป็นรถไฟฟ้าแบบ non plug ก็คือไม่มีปลั๊กสำหรับเสียบรับกระแสไฟจากภายนอกเพื่อเข้ามาชาร์จไว้ในแบตนะครับรถจะยังเป็นเหมือนรถไฟฟ้าทั่วๆไปนั่นก็คือขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ มีแบตเตอรี่สำหรับเก็บไฟเป็นแหล่งพลังงานให้กับมอเตอร์สำหรับขับเคลื่อนนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่เอามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่นั้นได้มาจากเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับที่ติดตั้งคู่อยู่กับ generator แล้วก็ตัว converter สำหรับแปลงไฟเพื่อเอามาไฟมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ เมื่อขับเคลื่อนนะครับ มอเตอร์ที่อยู่ที่ขับล้อนะครับจะดึงเอากระแสไฟจากแบตเตอรี่มาใช้นะครับเครื่องยนต์นั้นจะติดอยู่2ลักษณะก็คือเมื่อเรามีอัตราเร่งนะครับเราเร่งต้องการพลังงานสูงสุดในการเร่งอาจจะขึ้นทางลาดหรืออะไรพวกนี้นะครับเครื่องยนต์ก็จะติดเพื่อที่จะ ป้อนกระแสไฟให้แบตเตอรี่ได้อย่างเพียงพอที่จะดึงที่จะส่งมาให้มอเตอร์ใช้งานนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าแบตเตอรี่ที่เก็บกระแสไฟในรถที่อยู่ข้างหลังนะครับ มีระดับปริมาณไฟฟ้าในแบตเตอรี่ต่ำกว่า 40% นะครับมอเตอร์เครื่องยนต์ก็จะติดเพื่อที่จะชาร์จนะครับไฟมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่สูงสุดคือ 90% นะครับจะไม่เต็มร้อยเพื่อให้ ระบบ นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับส่วนใหญ่ลักษณะของแบตเตอรี่จะเป็นเช่นนั้นนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับอย่างในรถคันนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้โหมด EV pure นะครับก็คือใช้ไฟฟ้าล้วนๆเลยจากไฟในแบตเตอรี่เพื่อขับเคลื่อนโดยที่ไม่ให้ เครื่องยนต์ติดได้นะครับเพียงแต่ว่า เราจะต้องวิ่งด้วยความเร็วที่สูงสุดไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเกินกว่านั้นระบบEV pure เนี่ยจะตัดเป็นระบบ Drive ปกติก็คือขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าไป เมื่อแบตเตอรี่ต้องการอัตราเร่งหรือแบตเตอรี่อ่อนเขาก็จะติดเครื่องยนต์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว D-Car on YouTube นะครับผมจะพาไปลองสมรรถนะกันในสนามดูนะครับในสนามก็จะมีทั้ง slalom lane change นะครับอัตราเร่งหรือการเข้าโค้งไปดูว่า Nissan Kicks e-Power ตัวนี้นะครับมีperformance เสถียรภาพการควบคุมที่แม่นยำขับได้สนุกแค่ไหนเพียงไรเดี๋ยวเราไปตามดูกันในสนามนะครับ
เสียงเลย
ครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่สถานีทดสอบ A นะครับซึ่งเป็นสถานีทดสอบอยู่ 2 รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบแรกเนี่ยนะครับจะเป็นการ lane change นะครับก็คือการหักหลบเลี้ยวกระทันหันนะครับแล้วก็วนกลับมาจะเป็นสถานีสลาลอมนะครับสถานีลักษณะแบบนี้นะครับเราสำหรับการทดสอบอะไรนะครับเราทดสอบดูเรื่องของวงเลี้ยวพวงมาลัยนะครับความนุ่มนวลในการถ่ายเทน้ำหนักของช่วงล่างจากซ้ายไปขวาความแม่นยำของพวงมาลัยเวลาที่เราขับนะครับแล้วก็อย่างคลิกเนี่ยจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลองดูนะครับว่า ข้างหน้าเนี่ยเป็น lane change นะครับสมมติว่ามี10ล้อจอดบังหน้าเราอยู่เราหักหลบกระทันหันนะครับ ช่วงล่างที่ดีนะครับจะทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็เลี้ยวหลบพ้นอุปสรรคนะครับแล้วก็ลักษณะต่อไปคือสถานี slalom นะครับก็คือดูว่าช่วงล่างการถ่ายเทน้ำหนักจากซ้ายไปขวานะครับทำได้อย่างนุ่มนวลนะครับทำให้เราบังคับพวงมาลัยได้ง่ายนะครับ ใน Nissan Kicks นะครับ จะมี รูปแบบของคันเร่งที่เราเรียกว่า e-pedal นะครับ e-pedal ก็คือเวลาที่เรายกคันเร่งนะครับหรือยกคันเร่งเนี่ย ปกติถ้าขับแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อเจอสถานการณ์เราก็จะต้องมีการเหยียบเบรกใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ e-pedal นะครับซึ่งจะผูกอยู่กับ ตัวD Smart นะครับ D Smart ก็คือ การขับขี่ในไดดีที่มีความฉลาดก็คือใช้คันเร่งคันเดียวนะครับในการเร่งความเร็วไปนะครับเวลาที่เราพบอุปสรรคเราแค่ยกคันเร่งนะครับก็จะเกิด เหมือนลักษณะของ Engine Brake นะครับลักษณะของ Engine Brake แต่ว่าใน Nissan Kicks e-Power ตัวนี้นะครับ ทางผู้ผลิตนะครับทางนิสสันได้ ออกแบบระบบขึ้นมาใหม่ก็คือว่าเขาจะทำงานเฉพาะตัวมอเตอร์อย่างเดียวนะครับเพื่อให้แรงฉุดนั้นมีน้อยมากกว่านิสสันลีฟนะครับน้อยกว่านิสสันลีฟนะครับเพื่อให้คนไทยคนขับรถนะครับมีความคุ้นเคยมากขึ้นในการยกคันเร่งแล้วมีแรงฉุดนะครับอย่างลีฟเนี่ยเขาจะดึงมี torque ค่อนข้างเยอะนะครับพอมี torque เยอะแล้วเนี่ยมันทำให้บางท่านที่ขับรถไม่คุ้นชินนะครับก็จะพบอุปสรรค คือจะไม่ถนัดนะครับแล้วบางครั้งอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสถานีทดสอบข้างหน้าครับ เรายกคันเร่งจะเกิดแรงฉุดนะครับ แรงเบรกนะครับเพื่อให้ ความเร็วลดลงนะครับ เห็นไหมครับ ดูสลาลอมนะครับเทคนิคของการเข้าสลาลอมนะครับ สังเกตนะครับรถที่เข้าสลาลอมที่ดีนะครับจะไม่มีอาการโยนมากนักแล้วก็นะครับจะไม่มีการสไลด์นะครับ ท้ายจะไม่ปัดนะครับ การขับเข้าสลาลอมท้ายจะต้องไม่ปัดนะครับ การควบคุมความเร็วด้วยคันเร่งนะครับทำได้เท่าที่ความเร็วเท่าที่ระยะของการสลาลอมที่ถูกตั้งไว้นะครับ เทคนิคก็คือคุมความเร็วนะครับคุมความเร็วเปลี่ยนทิศทางด้วยพวงมาลัยอย่างนุ่มนวลนะครับเราดูว่าความสามารถความไวของการตอบสนองเรามากน้อยแค่ไหนเราก็ใช้ความเร็วเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวดูรอบสุดท้ายนะครับเราจะลองใช้โหมด D Eco ดูนะครับ ดูว่า D Eco เนี่ยอัตราเร่งจะต่างกันแค่ไหนกับ D Smart นะครับ แน่นอนครับ Eco ก็จะหนืดๆนิดๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของความเร็วเรื่องพวงมาลัยความฉับไวของการ หักหลบนะครับ และ Eco นะครับก็จะไม่ค่อยดึงเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องใช้เบรกร่วมด้วยถ้าความเร็วมันเกินนะครับแต่ความฉับไวของพวงมาลัยแน่นอนครับความแม่นยำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ handling ของ Nissan Kicks e-Power นะครับซึ่ง Nissan นำมาให้กับผู้ใช้รถชาวไทยได้ทดสอบกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปที่สถานีต่อไปครับ โอเคครับเรามาอยู่ที่สถานีทดสอบที่2นะครับซึ่งเป็นสถานีทดสอบที่รวมเอากิจกรรมการขับขี่ทั้งหมดมาไว้ด้วยกันนะครับลักษณะเช่นเดียวกันกับการขับขี่ในชีวิตประจำวันของเราท่านๆนะครับโดยที่เราจะขับกันอยู่ในโหมดที่เราเรียกว่าโหมด D ปกติก่อนนะครับในรอบแรกนะครับ เราก็จะขับลองดูอัตราเร่งนะครับสถานีนี้ลองดูอัตราเร่งเป็นอัตราเร่งนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเบรกเพื่อที่จะเข้าโค้งนะครับลองดูข้างหน้าครับ นะครับ ตรงนี้ยกคันเร่งนะครับแตะเบรกนะครับดู response ของเบรกนะครับการเข้าโค้งแล้วก็หักเลี้ยวนะครับ handling ของการเลี้ยวนะครับการยึดเกาะถนนของช่วงล่างนะครับ สองโค้งต่อเนื่องนะครับดูการเกาะถนนของช่วงล่างนะครับที่เซตมาใหม่นะครับทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ รถเนี่ยมีความนุ่มนวลนะครับแต่ว่าหักเลี้ยวได้เกาะถนนดีนะครับ การเซตแบบนี้นะครับค่อนข้างยากกับการใช้ชีวิตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เหมือนกับยูเทิร์นนะครับเป็นยูเทิร์นลักษณะของการเลี้ยวกลับรถด้วยความเร็วสูงมีความเร็วลักษณะแบบนี้นะครับรถที่เซตช่วงล่างมาไม่ดีนะครับท้ายก็จะสไลด์นะครับทำให้เราควบคุมรถได้ยาก แต่ใน Nissan Kicks e-Power นะครับสามารถที่จะขับและควบคุมได้อย่างง่ายดายนะครับ อันนี้อยู่ในโหมดปกติธรรมดานะครับ ถ้าเร็วไปก็แตะเบรกช่วยเป็นปกตินะครับ แต่เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ เราจะไปดูว่าถ้าเกิดเราใช้ e-pedal ช่วยนะครับ เขาจะ มีอาการเป็นอย่างไรนะครับ สถานีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ใช้คันเร่งแล้วก็เบรกดูนะครับ ลองดูข้างหน้านะครับ วิถ่ายไป ไปดีเลย ลักษณะของการตอบสนองของเบรกนะครับ เห็นไหมครับ การตอบสนองของเบรกคุณสามารถควบคุมจุดหยุดหรือจุดเบรกของคุณได้นะครับ เพียงแค่ปรับให้คุ้นเคยนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ อาการของรถไฟฟ้าแบบนี้รถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับแทบไม่แตกต่างจากรถที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ปกติที่คุณเคยใช้งานในชีวิตประจำวันเลย ต่อไปนะครับ ข้างหน้าเป็นสถานี lane change นะครับ ความเร็วประมาณ 60 นะครับ ผมขอใช้ความเร็วแค่ประมาณ 60สำหรับ lane change นะครับ การหักเลี้ยวกระทันหันนะครับ คุมรถได้ง่ายนะครับ คุมรถได้ง่าย นั่นหมายความว่าคุณใช้รถนะครับ แล้วทำความคุ้นเคยกับเขานิดนึงนะครับ คุณก็สามารถควบคุมเขาได้อย่างที่ใจต้องการนะครับ ความปลอดภัยก็จะตามมานะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนโหมดเป็น D Smart นะครับ เป็น D Smart D Smart นะครับ จะผูกติดกับ E Pedal นะครับ ก็คือคันเร่ง เมื่อเรายกคันเร่งปุ๊บนะครับ มันก็จะทำให้รถหน่วงความเร็วลงนะครับ เป็นเหมือนเบรกในตัวนะครับ โดยที่เราใช้แค่คันเร่งตัวเดียวนี่คือข้อดีนะครับ เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ เป็นไฮไลท์ของเขาเลย คือเป็นจุดเด่นของรถนิสสัน Kicks e-Power นะครับ ลักษณะนี้ครับ ยกคันเร่ง นี่ผมแค่ยกคันเร่งนะครับ ผมไม่ได้แตะเบรกนะครับ โค้งแบบนี้ใช่ไหมครับ พอเราขับไปถึงระยะโค้งนะครับ เราคำนวณดูความเร็วนะครับ พอยกคันเร่งมาแทบไม่ต้องแตะเบรกนะครับ ไม่ต้องแตะเบรกเลยครับ รถเขาก็จะยกลดความเร็วลงเองเห็นไหมฮะ แล้วก็เข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวล นะครับ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ไม่ต้องขยับเท้าไปมานะครับ ไม่เมื่อยเท้าขับระยะทางไกลๆนะครับ แม้กระทั่งคุณอยู่ในโค้งเองนะครับ พอคุณยกคันเร่งขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็จะมีลักษณะเดียวกับการที่คุณใช้เบรกนะครับ รถก็จะมี Engine Brake ดึงอยู่นะครับ ลักษณะ Engine Brake แต่จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือการลดรอบการหมุนของมอเตอร์นะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่มีการจับเบรกหลังช่วยทำให้คุณประหยัด เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องผ้าเบรกหลังไปได้เลยนะครับ เขาจะทำงานไม่ว่าคุณจะอยู่ในลักษณะของการขับขี่แบบไหนนะครับ อย่างคุณขับปกตินะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ D Smart นะครับ ใช้ e-pedal ช่วยผมยกคันเร่งครับ เห็นไหมครับ จะมีลักษณะของการหน่วงเหมือนกับคุณเบรกนะครับ แต่ถ้าเมื่อคุณเร็วเกินไปนะครับ คุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ใช้เบรกร่วมด้วยได้นะครับ ไม่มีการตัดระบบแต่อย่างใดนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ผมวิ่ง 60 ผมยกคันเร่งเพื่อที่จะเข้าโค้งเห็นไหมครับ หน้ารถจะยุบลงให้คุณเห็น แล้วก็รถจะลดความเร็วลงในระดับหนึ่งเพื่อให้คุณเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจนะครับ ลองดูครับ ข้างหน้าเป็น lane change นะครับ เราใช้ e-pedal ผมจะวิ่งแค่ 60 นะครับ ยกคันเร่งก็จะหน่วงเห็นไหมครับ e-pedal ช่วยได้หักหลบนะครับ พ้นสิ่งกีดขวางเติมคันเร่งนะครับ อันนี้คือลักษณะของการทำงานของเขาครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กับ performance แบบนี้นะครับ ว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ ด้านในที่ลานจอดรถนะครับ ซึ่งมันจะมีร่มมากกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปครับ ครับและนี่เราก็จะมายืนอยู่หน้ารถ Nissan Kicks e-Power นะครับ ซึ่งผมจะให้คุณผู้ชมนะครับได้เห็นในห้องเครื่องนะครับ ซึ่งในห้องเครื่องเนี่ยถ้าเรามองไปนะครับแทบจะเหมือนรถยนต์ไฮบริดปกติ เพราะว่ายังมีเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับ129 แรงม้านะครับ 260 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะมีหน้าที่เพียงอย่างเดียวก็คือการผลิต พลังงานไฟฟ้านะครับ เพื่อนำไปเก็บส่งผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับนำไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ที่มีความจุ 1.57 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 1.57 กิโลวัตต์อาวนะครับ เพื่อนำกลับมาใช้กับมอเตอร์ขับเคลื่อนซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สำหรับการขับเคลื่อนทั่ว ๆ ไปนะครับ และนี่ก็คือ ทั้งหมดของขุมพลังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อดีของการใช้รถไฟฟ้า Nissan Kicks e-Power ก็คือคุณใช้รถไฟคุณได้รถไฟฟ้านะครับ คุณได้รถไฟฟ้า คุณได้ ความรู้สึกของการขับขี่รถที่เหมือนกับรถใช้งานทั่ว ๆ ไปนะครับ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องของแบตเตอรี่รถไฟฟ้าจะหมดระหว่างทางขณะที่คุณเดินทางไม่ว่าใกล้หรือไกลนะครับ เพราะว่า ไฟฟ้าที่ใช้กับการขับเคลื่อนนั้นนะครับ ไม่ได้มาจาก output คือภายนอกนะครับ ไม่มีปลั๊กใดๆทั้งสิ้นอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนเปิดรายการก็คือเป็นรถไฟฟ้าแบบ non plug นะครับเขาจะเราเพียงแค่เติมน้ำมันนะครับ ให้เต็มถังนะครับ แล้วก็ขับไปเลยนะครับเขาจะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ ช่วยลดมลภาวะช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเทียบกันจริง ๆแล้วนะครับ ตัวรถยนต์ที่เป็น e-power นี้นะครับ มันจะเป็นรถที่ถูกนำมาแทน มาคั่นกลางนะครับนิสสันมองว่าการที่จะเปลี่ยนจากรถยนต์น้ำมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเลยนั้นนะครับ มันมีปัญหาหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะในบ้านเราซึ่งนโยบายพลังงานยังไม่แน่นอนนะครับ ปัญหาที่คนกังวลเลยสำหรับ คนที่รักจะเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็คือว่าเมื่อขับไปเดินทางไกลไปต่างจังหวัดในระยะ 300-400 กิโลเมตรนี้นะครับ แล้วจะแบตเตอรี่หมดจะไม่มีที่ชาร์จไฟนะครับ เพราะว่าระบบ Dual Charge ที่ใช้เวลาชาร์จประมาณ 30 นาที ซึ่งมีอยู่ใน Nissan Leaf รุ่นพี่นะครับ แบบนั้นนะครับ 1ระบบ Dual Charge ยังมาไม่ถึงบ้านเรานะครับ 2 ก็คือสถานีที่จะใช้ในการชาร์จนั้น ยังมีไม่ครอบคลุมนะครับเต็มที่ก็มีประมาณ 200 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสถานที่ราชการซึ่งทำไว้แล้วก็ไม่ได้เปิดให้ใช้งานแบบสาธารณะทั่วไปนะครับ เท่าที่ผมติดตามข่าวมานะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ใน Nissan Kicks e-Power ตัวนี้นะครับ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดเลยนะครับ ตราบใดที่คุณขับไปได้ทุกที่มีปั๊มน้ำมันนะครับ คุณสามารถเติมน้ำมันแล้วก็มีพลังงานไฟฟ้าใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ได้นะครับ คุณได้ทั้งความทันสมัยของการใช้งาน ได้รักโลกลดมลภาวะ ได้ประหยัดน้ำมันนะครับอัตราสิ้นเปลืองค่อนข้างต่ำมากนะครับ และได้handling ของการขับขี่ที่สนุกสนานเร้าใจจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ รถ Nissan Kicks e-Power ตัวนี้นะครับ อัตราเร่งรอบแรงบิดสูงสุด อาจจะไม่ได้มาตั้งแต่0กิโลเมตรขึ้นไปเลยตั้งแต่ออกตัวเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปนะครับเขาจะมาที่รอบประมาณ 500 ขึ้นไป แล้วจะเป็น flat torque นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราเร่งจะ อาจจะด้อยกว่ารถไฟฟ้า 100%นิดนึงนะครับ เพียงแต่ว่าดีกว่ารถทั่วๆไปแน่นอน และขับสนุกแน่นอนใต้ท้องสูงแบบนี้ เหมือนที่เราเห็นในสนามทดสอบ ซึ่งผมขับ ให้คุณลูกค้าดูเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ว่าการขับขี่ไม่ได้แตกต่างกันเลย และ e-pedal ที่มีอยู่ใน Nissan Kicks คันนี้นะครับ ในโหมด D Smart นะครับ ช่วยให้คุณขับขี่ได้ด้วยเพียงแค่คันเร่ง เท่านั้นนะครับ ยกคันเร่งปุ๊บมีเบรกให้ใช้นะครับ แบบนี้นะครับขับขี่ได้สะดวกสบาย และที่สำคัญนะครับในรุ่น VL ซึ่งเป็นรุ่น ท็อปสูงสุดของเขานะครับ จะมีทั้งระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ มีระบบการเตือนการชน และระบบทันสมัยต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งมีอยู่ในรถทั่วๆรถยุโรปราคาแพงๆทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่ช่วยให้คุณขับขี่รถได้ปลอดภัยมากขึ้น สนุกมากขึ้นนะครับ และ ประหยัดมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ Nissan Kicks e-Power ที่เพิ่งเปิดตัวและทีมงาน Dcar Magazine นะครับใน Dcar on YouTube พาคุณมาได้สัมผัส เท่าที่เวลาจะมีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้วงและแคะแกะเกาหลังจากที่รถตัวนี้launch ออกมาแล้ว แล้วมีรถส่งมอบแล้ว เราจะขอยืมรถคันนี้จากนิสสันนะครับ เอาไปทดสอบแบบละเอียดให้คุณลูกค้าได้ดูภายในอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ว่าความสามารถของหน้าปัดนะครับ ที่เป็นแบบทัชสกรีนตัวใหม่นั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง และการใช้งานโหมดทั่วๆไปมีอะไรบ้างอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับเทปนี้นะครับ Dcar Magazine ใน Dcar on YouTube ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วเราจะมี เทปการทดสอบรถดีๆ แบบนี้มานำเสนอคุณลูกค้าอีกครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ